ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มี กัลยาณมิตร พูดจากัน ในข้อธรรมที่เรา ฝึกอบรมจิตใจ ตัวเรากัน ในเรื่อง การกำหนดรู้ การกำหนดรู้พวกเราพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ซึ่งมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นประธาน พระธรรมก็เป็นคำสอน พระสงฆ์หมายถึงผู้เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน ก็จึงได้มีโอกาส มาพูดจากันในเรื่อง กำหนดรู้กำหนดทุกข์ หรือ เรียกว่าเข้าถึงตัวตนของเรา พระธรรมคำสอนที่สุดนั้น ก็เรื่องอริยสัจสี่ ที่เราจะต้อง มาเรียนรู้กันในเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค และการกระทำต่างๆ เพื่อจะนำให้เรานั้นมีการถ่ายถอน เรื่องการยึดมั่นถือมั่น แต่สิ่งต่างๆพวกเรา ก็ทำหน้าที่แตกต่างกัน ภิกษุนั้นก็ทำหน้าที่ภิกษุ รักษาศีลข้อวัดสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ แล้วก็มีภิกษุณี น่าจะสามร้อยสิบเอ็ดข้ออุบาสกนั้น ก็ถือศีลห้า ถือศีลแปดกันอย่างนี้ เพราะเหตุจากการที่เราต้องประกอบสัมมาอาชีพ เลี้ยงชีพในชีวิตประจำวันของเรา ผู้พูดเองนั้น ก็ใช้ประสบการณ์ชีวิตในการที่ได้เรียนรู้ นะตั้งแต่ ปู่ย่าตายายสืบทอด รุ่นแล้วรุ่นเล่า จนมาถึงยุคปัจจุบันอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของพวกเราเป็นคนธรรมดากัน คนธรรมดาซึ่งทำหน้าที่ ในหน้าที่ ปัจจัยสี่ในการ ประคับประคองชีวิตของเรา ก็ได้มีโอกาสแก้ไขทุกข์ทางใจ ของเราน้อมพระธรรมคำสอน มากำหนดรู้ กำหนดทุกข์กัน ที่เราได้ยินได้ฟังกันนั้นก็จะมีเรื่องราวต่างๆในเรื่องตั้งใจให้มีความสงบ ตั้งใจที่จะมีปัญญา และก็สามารถใช้ชีวิต ด้วยความคล่องตัว และก็ไม่ทุกข์เศร้าหมอง ในกระแสหน้าที่ของเรา แต่สิ่งเหล่านี้เป็นแนวทางเราจะต้องเลือก การเรียนรู้ของเราทางหนึ่งทางใด ก็ถือว่าเป็นทางที่ดี ด้วยเหตุปัจจัย เหล่านั้นเป็นผู้ที่เจริญหน้าที่ สัมมาอาชีพ พร้อมทั้งมีการฝึกอบรมตนทั้ง ร่างกายที่มีการเคลื่อนไหวในหน้าที่ของเรา แต่อย่างไรก็ตามเราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาพูดจากันเรื่อง เรามีร่างกายที่จะทำหน้าที่นั้น ก็จะต้องมีวัยเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิต แต่อย่างไรก็ดีพวกเราทั้งหลายนั้น ก็จะต้อง กระทำการเคลื่อนไหวร่างกายของเรา พร้อมทั้งมีการฝึกการควบคุมตนเองไปด้วย จริงๆแล้วพระธรรมคำสอน ก็มีหลากหลายแนวทาง เพื่อจะให้เรานั้นจิตใจของเรา สงบจิตใจของเรามีปัญญาในเรื่องการดับทุกข์ทางใจ แต่สิ่งเหล่านี้เราต้องประกอบกับตัวเราที่มีความเหมาะสมกัน ประมาณไหน เราจะเห็นว่าชีวิตของเราในการใช้ชีวิตประจำวัน จะเป็นเยาว์วัยท่ามกลางหรือวัยครองเรือนก็ตาม ถ้าเราสามารถที่จะน้อมนำ แห่งความไม่เที่ยง ของชีวิตนั้นมาพูดจากัน เพื่อจะให้เรานั้นเข้าใจสัจธรรมของชีวิต แล้วก็หน้าที่ที่เราจะต้องทำหน้าที่นั้น ตั้งแต่วันเริ่มเกิดจนกระทั่งวันวัยที่เราประกอบ การงานช่วงขยันหมั่นเพียรเป็นพิเศษนั้น ก็ต้องมีร่างกายที่แข็งแรง มีความรู้สึก มุ่งมั่นที่เราจะทำหน้าที่ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ต่อส่วนรวม นั่นหมายถึงเราใช้ชีวิตของเราด้วยหน้าที่ นะตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางถึงสูงวัย และถึงวันสุดท้ายของชีวิตเรา เราจะมีความภาคภูมิใจถ้าเรานั้น มีการกำหนดทุกข์ แห่งความไม่เที่ยงต่างๆเราไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่น นะสิ่งที่เรายึดมั่นนั้นไม่ได้ ในเรื่องกระแสโลก ในชีวิตของเรา แต่เราก็อาศัยสิ่งที่ เรามีชีวิตในกระแสโลกดังกล่าว เพื่อจะให้มีการพัฒนาใจของเรา จึงต้องมีการกำหนดทุกข์ต่างๆแต่การที่เราจะตั้งใจกำหนดทุกข์นั้น เราจะต้องน้อมความจริงในตัวตนของเรา ก็คือเรื่องร่างกายและจิตใจของเรานั้นเป็นทุกข์ อย่างนี้ก็เป็นกระแสโลก แต่ถ้าเราใช้กระแสโลกอย่างนี้ น้อมให้เข้าถึงตัวตนของเรา ก็ได้มีโอกาสได้พูดจากัน ว่ามี กัลยาณมิตรของเรา ว่าการที่เรา จิตใจหรือความนึกคิดมีการปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆและอ้างเหตุว่าเรานั้นไม่ได้กระทำไม่ได้เป็น ไม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่สิ่งเหล่านี้ก็จะโดนหลุมเล้าให้เรานั้นดิ้นรนทุรนทุราย ในความปรุงแต่งดังกล่าว อย่างนี้เขาเรียกว่าทุกข์ จากจิตใจหรือจากความนึกคิด หรือการปรุงแต่งจนไม่สามารถถ่ายถอนออกไปได้ แต่สิ่งที่เอาถ่ายถอนไม่ได้นั้น ก็มี การนำเสนอชี้แจงต่างๆเพื่อจะเปรียบเทียบ เพื่อจะสร้างกำลังใจให้บุคคลนั้น มีการผ่อนคลายแล้วก็มี ความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่เที่ยง เรานั้นก็มี บุญและวาสนาที่เรามีร่างกายที่ดี มีที่อยู่อาศัยมีอาหารบริโภค มีเครื่องนุ่งห่มแล้วก็มีกัลยาณมิตรต่างๆที่จะใช้ชีวิตประจำวันนั้น นะเพื่อจะผ่อนคลายเพื่อจะมีเหตุผลของชีวิตเรา แต่สิ่งเหล่านี้เท่าที่เราได้ยินได้ฟัง ก็เป็นเรื่องเปรียบเทียบ สิ่งที่เป็นภายนอกตัวตนของเราไป เราจะต้องกระทำกำหนดทุกข์สิ่งที่เป็นตัวตนของเรา ก็ในเรื่องทุกข์ที่ร่างกายของเรา มีสภาพปัจจุบันกาลนั้น จะประกอบไปด้วยปัจจัยสี่ในการเลี้ยงชีพของเรา ส่วนใหญ่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับผู้ที่สูงวัยกับผู้ที่มี ช่องว่างของการที่ไม่มีสัมมาชีพ ก็ทำให้เกิดการปรุงแต่งต่างๆนะโทษภายนอกโทษสังคม โทษผู้บริหารโทษหมู่ญาติ นะอ้างเหตุภายนอก แล้วบอกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหตุทำให้ตนนั้นต้องทุกข์ แต่ด้วยความเป็นจริงนั้นตัวเราเป็นผู้ที่ ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่ได้เห็นได้ยิน ต่างๆที่เกี่ยวข้องนั้น นำเข้ามาปรุงแต่งในใจของเรา ก็ทำให้เรา มีความทุกข์ทุรนทุรายทางใจทางความนึกคิด ปรุงแต่งและหาจุดจบของชีวิตเราไม่ได้ ก็ทำให้มีความรู้สึกจิตใจนั้นห่อเหี่ยวเศร้าหมอง แล้วก็ยังไม่เพียงพอกับการที่ใจเศร้าหมอง ก็จะพรั่งพรูไปด้วยการอับเฉาอีกด้วย เพราะสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังแล้วก็เสวนากันนั้น เป็นเรื่องจิตใจ ของเราปรุงแต่งไปสู่สิ่งภายนอก สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วเราไม่สามารถที่จะทำการแก้ไขภายนอกได้ แต่เรานั้นสามารถแก้ไขตัวตนของเราได้ โดยการพิจารณาธรรมในความเป็นจริงของตัวเรา ก็เป็นเรื่องความทุกข์ แห่งความไม่เที่ยงในร่างกายของเราอยู่ทุกขณะทุกสภาวะที่เราได้น้อมดู ความไม่เที่ยงเราไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ว่าให้ร่างกายของเรามีความสุขมีความพอดีแล้วก็มีเรื่องของความที่ไม่ ประสงค์ในความอยากต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องทุกข์ซึ่งแอบแฝงไปด้วยการปรุงแต่งต่างๆเราจึงจำเป็นที่จะมาฝึกอบรมตนในเรื่องการพิจารณาความไม่เที่ยงในร่างกายของเรา ว่าสิ่งที่เราหิว และเราก็ เสพสิ่งที่เป็นอาหารบริโภค จนคลายความหิวทุกกาย เหล่านี้ ก็คลายตัวและเราก็ลืมสิ่งที่เป็นจริงของเราอย่างนี้ ผ่านไปเราก็จะเห็นว่าเราต้องวนเวียน ต่อร่างกายที่ต้องการอาหารอีก นี่คือความจริงของชีวิต มีความพึงพอใจกับสิ่งที่เรา ต้องการที่จะเสพทางตาหูจมูกลิ้น กายสัมผัสของเรา อยู่ล่ำไปนะเปรียบเทียบต่างๆนานา แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเราได้น้อมความไม่เที่ยงในกายของเราก็ดี ในความรู้สึกนึกคิดของเราก็ดีนั้น เราก็จะได้ความรู้สึกความเป็นจริงในปัจจุบันกาลของเราเป็นเบื้องต้นอย่างนี้ การที่เราฝึก การเป็นเบื้องต้นอย่างนี้ เราก็จะทำจนเข้าถึงตัวตนของเราเป็นทุกข์ เราเห็นร่างกายเป็นทุกข์ ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เราเพียงประคับประคองให้ร่างกายนั้นดำรงอยู่ ซึ่งจะประกอบไปด้วย อากาศอาหารนะ แล้วก็สิ่งที่เป็นอารมณ์ต่างๆ เสพทางตาหูจมูกลิ้นกายนั้น ถ้าเรามีความรู้สึกพึงพอใจ พึงพอใจนั้นเกิดในใจของเรา ความไม่พึงพอใจก็เกิดในใจของเรา สิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเราฝึก น้อมดูตัวตนของเราทั้ง สิ่งที่เป็นภายนอกก็คือร่างกาย สิ่งที่เป็นภายในนั้น ก็เป็นเรื่องจิตใจของเราอย่างนี้ นั่นหมายถึงการกำหนดรู้ทุกข์ แห่งความไม่เที่ยงแห่งพระธรรมคำสอน เพื่อจะทำให้ใจของเราอยู่กับปัจจุบันกาล พอใจของเราเริ่มเข้าเริ่มเดินทางสู่ปัจจุบันกาล ตามความเป็นจริงนั้น เราจะเห็นว่าเรามีสติสามารถระลึกรู้ร่างกายระลึกรู้จิตใจของเรา นะตามวาระทันเหตุการณ์ จะยืดหน่อยยาวหน่อยแต่เราก็สามารถควบคุมตัวเองได้ จึงได้น้อมหน้าที่ทางกาย ซึ่งเราทำหน้าที่ปัจจุบันหน้าการนั้น เราให้มีสติเห็นความเป็นจริงอยู่สม่ำเสมอนั้น เราก็จะสามารถเป็นผู้ที่เข้าถึงกระแสแห่งการดับทุกข์ แห่งการปรุงแต่งต่างๆได้ดีพอสมควรทีเดียว การที่เราต้องปรุงแต่งนั้นเป็นเรื่องปกติเป็นชะตากรรมของเรา ซึ่งมีความทรงจำมีสัญญายึดมั่นถือมั่น พวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอน ถ้าเราไม่น้อม เข้าหาตัวตนของเรา เราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกการปรุงแต่งต่างๆความฟุ้งซ่านก็เป็นเรื่องความปรุงแต่ง นะเรียกว่าสังขารปรุงแต่งก็ใช้ได้ การที่เราไม่อยู่กับปัจจุบันการในการที่เราทำหน้าที่การงาน นะเคลื่อนไหวรู้สึกตาม ความตั้งใจรู้สึกตาม ความเพียรเรารู้สึกตาม ความไม่ขยันหมั่นเพียรเรารู้สึกตาม ถ้าเรารู้อย่างนี้ก็ทำให้เราตักเตือนตัวเราได้ เราจะเป็นผู้ที่พัฒนายิ่งขึ้น การที่เรามีร่างกายเราก็ต้องเอาใจใส่ ดูแลร่างกายของเรา เพื่อจะให้ร่างกายของเรานั้น มีภาวะของความพอดี มีความคล่องตัว แล้วก็มีการพิจารณาความไม่เที่ยง นะต่อเนื่องยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความไม่เที่ยงเราพิจารณาไปเรื่อยๆ เราก็สามารถสับเปลี่ยน การระลึกน้อม ไปดูทุกข์ในกายในใจของเรา จนเห็นความจริงว่าใจของเรา นะไม่เกิดขึ้น ไม่ไปสู่เคลื่อนไหวไปสู่การปรุงแต่งในเรื่องกุศลบ้าง อกุศลบ้าง และเราก็จะเห็นความถ่ายถอนไม่โทษผู้อื่น เราจะโทษตัวเราซึ่งมีวิบากของความทรงจำ สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนั้นเราไม่สามารถ ที่จะทำการ ไม่ให้เกิดขึ้นได้เนื่องจากเป็นผลของการกระทำต่างๆของเรา ก็ทำให้เรานั้นมีทุกขเวทนา พอเห็นทุกขเวทนานั้นเราก็จะใช้สิ่งที่เป็นกำลังใจ ภายในตัวของเราในเรื่องพระธรรมคำสอน ในเรื่องทานบ้างศีลบ้างสมาธิบ้างสติปัฏฐานบ้าง เห็นความไม่เที่ยงต่างๆบ้าง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจ นะเราจะพัฒนาได้มากน้อยเราก็ไม่ต้องคาดหวัง แต่เมื่อเราไม่คาดหวังผลจากที่เรามีความเพียร เราก็จะเข้าถึงกระแสตัวตนของเราเป็นทุกข์ทั้งสองด้าน สิ่งที่เป็นทุกข์ทางกายเราก็รู้จัก สิ่งที่เป็นทุกข์ทางใจเราก็รู้จัก และเห็นทุกข์ทางใจนั้นมีการเปลี่ยนแปลง เข้าถึงความเป็นกลางกลางมากขึ้น เข้าถึงการปล่อยวางมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นช่องทางอย่างหนึ่งของพวกเราซึ่งเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าเราเป็นคนธรรมดา นั่นแหละเป็นเหตุสำคัญทำให้เราใช้ชีวิตในกระแสโลก ด้วยความมั่นอกมั่นใจ และเราก็สามารถบอกต่อลูกหลานของเรา ว่าสิ่งที่เรานำเสนอภายนอกนั้นแก้ไม่ได้ แต่เราก็ต้องอาศัยภายนอกเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่อง ใช้ชีวิตสัมมาทิฏฐิร่วมกัน เราสามารถเจริญทานรักษาศีล ต่อสิ่งที่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นประธาน เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่เกี่ยวข้องสัมผัสกับเรา ว่าสิ่งนั้นเป็นความดี สิ่งนั้นเป็นอกุศลหรือเป็นความไม่ดี แต่เรานั้นก็มีการระลึกระวังตัวเราไม่สู่สังคมผิดกฎหมายแล้วก็ผิดศีลธรรม เป็นเครื่องเตือนปัจจุบันการของเรานะทำให้เราสามารถสู่ความเป็นปกติของเราได้นั่นเอง พวกเราทั้งหลายถ้าเราเรียนรู้พระธรรมคำสอน และเราก็น้อมพระธรรมคำสอนนั้นตาม ดูทุกข์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงของเรา ไม่ฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่กำหนดทุกข์ในตัวตนของเรา เราก็จะไปยึดกระแสภายนอก อยากจะเคลื่อนไหวไปเสพทางตา อยากจะเคลื่อนไหวไปสู่เสพทางหู อยากจะไปเคลื่อนไหวไปสู่การเสพทางปากทางรสสัมผัสต่างๆ ทางจมูกได้กลิ่นต่างๆ สิ่งเหล่านี้จะเห็นจิตใจบุคคลซึ่งไม่เข้าใจหรือถึงจะเข้าใจอาจจะมีจำความจำเป็นที่จะต้องไปเติมกำลังใจกับสิ่งที่เสพตาหูจมูกลิ้นกาย ก็ทำให้สู่ภาวะของการที่เข้าถึงกระแสแห่งความไม่เที่ยงดังกล่าว สังเกตนะพวกเราที่ไปเสพทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น เราวนไปเสพครบตามที่เราประสงค์แล้ว พอเข้าถึงบ้านพักอาศัยเรารู้สึกนะเราไปทำอะไร ถ้าคำถามคำตอบเกิดขึ้นในใจ อย่างนี้ถือว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ดูทุกข์ตัวเองนะเป็นขึ้น และเห็นความรู้สึกตักเตือนตัวเองก็จะมีมากขึ้น พอเราน้อมอย่างนี้เราจะเห็นความไม่เที่ยงนะกลับมาก็อยากจะไปต่อที่อื่นใหม่ นั่นหมายถึงเรามีความทุกข์ทนไม่ได้กับต้องอยู่สิ่งที่มีชีวิตประจำวันของเรา ต้องอยู่กับบ้านกับเรือน อยู่กับครอบครัว อยู่กับสามีภรรยาลูกหลานของเราไม่ได้ เราต้องทุรนทุรายไปหาสิ่งที่เสพปัจจัยภายนอก นั่นหมายสิ่งหมายถึงสิ่งเหล่านี้เป็นกระแสโลก เราก็จะเห็นความไม่เที่ยงเช่นกัน สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถจะทำลายผู้ฝึกอบรมตนที่เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมสั่งสอนได้ ผู้ที่เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอนนั้น เขาจะมุ่งประโยชน์ตนมุ่งประโยชน์ท่าน แล้วก็ทำหน้าที่ตามปกติ จนกระทั่งสามารถเป็นที่พึ่งตนได้ เป็นที่พึ่งของลูกหลานผู้อื่นได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอนการที่เรากำหนดทุกข์ นั้น ขอให้เรากำหนดตามธรรมชาติที่เรามีหน้าที่ของเรา ตลอดชีวิต คำว่าตลอดชีวิตนั้นเราจะไม่ปล่อยปละละเลยหน้าที่ในกระแสโลกของเรา จึงต้องมีการสั่งสมไปด้วยสติระลึก รู้จักทุกข์ของตัวตนของเราอยู่เสมอนั่นเอง เพราะนั้นวันนี้ ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ